โค้ชด่วน ตอบแล้ว หลังลือโดนปลดให้โค้ชต่างชาติมาคุมแทน จากกรณีมีกระแสข่าวในกลุ่มวอลเลย์บอล ว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เตรียมที่จะดึงตัวโค้ชคนใหม่ ซึ่งเป็นโค้ชผู้หญิง เข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าฝึกสอนแทนโค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล โดยปรากฏชื่อของอดีตนักวอลเลย์ทีมชาติไทย รวมถึงโค้ชวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ ล่าสุดโค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย แปลกใจกับข่าวที่ออกมา เรื่องข่าวก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น มันมีทั้งคนอยากสนับสนุนให้เราทำต่อ แล้วที่ไม่มีก็มี บางคนคิดว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เพื่อคิดให้ทีมดีขึ้น ก็เป็นไปได้นะครับ เป้าหมายพยายามไปโอลิมปิก แต่ขั้นตอนมันซับซ้อน ต้องเร่งเสริมบางส่วน เตรียมทีมด้วยความเหมาะสม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก siamnews ค่ะ